สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะที่สุดแห่งความเศร้าของวงการบันเทิงไทยค่ะ บุคคลบันเทิงเสียชีวิตในปี 2021 มีดาวหลายดวงค่ะ ต้องดับแสงล่วงลับในปีนี้นะคะ ทิ้งไว้แต่ผลงานให้เป็นที่จดจำของคนไทยตลอดไปค่ะ เริ่มด้วยการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการตลกนะคะ เมื่อโควิด -19 ค่ะ ได้พรากชีวิตของตลกอาวุโสขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ อย่างน้าค่อมชวนชื่นนะคะ หรือว่าน้าค่อมเนี่ยค่ะ เจ้าของวลีเด็ดก็คือไม่ว่าเจ้าตัวจะด่าใคร แต่ก็จะเรียกเสียงหัวเราะอยู่ตลอดนะคะ ด่าใครก็เป็นเรื่องตลกนะคะ ซึ่งคุณค่อมชวนชื่นเนี่ยมีชื่อจริงว่าอาคมปรีดากุล เกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2501 เริ่มเป็นที่รู้จักจากการเล่นตลกคาเฟ่ในคณะชวนชื่น แล้วก็มีผลงานในด้านของการแสดงตลกมาตลอดนะคะ เป็นตลกที่เรียกได้ว่ามากความสามารถ แม้ไม่รู้หนังสือ แต่ก็กลับท่องจำบทได้อย่างแม่นยำ รวมถึงมีผลงานการแสดงไม่ต่ำกว่า 60 เรื่องจนกระทั่งในวันที่ 12 เมษายนค่ะ คุณค่อมชวนชื่นนะคะ ตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 หลังจากที่มีการร่วมทำรายการที่มีคุณบอลเชิญยิ้ม แล้วก็คุณแจ๊สชวนชื่นเนี่ยร่วมถ่ายทำรายการด้วย ทั้งคู่เนี่ยเปิดเผยก่อนหน้านี้ค่ะว่าติดโควิด ต่อมาในวันที่ 18 เมษายนนะคะ อาการเนี่ยก็เริ่มทรุดลงหนัก วันที่ 29 เมษายนค่ะ อาการของเขาเนี่ยทรุดหนักมากๆเลยนะคะ แม้แพทย์เนี่ยจะทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม อวัยวะในร่างกายหลายอย่างเนี่ยล้มเหลว กระทั่งในที่สุดค่ะ ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 เมษายนด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ซึ่งมาจากภาวะแทรกซ้อนของโรคโควิด -19 นะคะ ด้วยอายุ 63 ปี สร้างความเสียใจให้แก่วงการตลกแล้วก็วงการบันเทิงไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อมานะคะ พอคุณค่อมชวนชื่นเนี่ยได้มีการอำลาวงการไปแล้ว ต่อมาในเดือนกันยายนค่ะ วงการบันเทิงไทยนะคะ ก็ได้เกิดการสูญเสียคนดังบันเทิงจากโรคโควิดอีกครั้งค่ะ ในวันที่ 7 กันยายน ก็คือคุณธันวาราศีธนู นักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้มีการเสียชีวิตลงในวัย 50 ปี คุณธันวาราศีธนูค่ะ เป็นชาวหนองบัวลำพู จบเพียงชั้นป.6 นะคะ ไม่ได้มีโอกาสเรียนต่อ จึงเสี่ยงดวงเข้ากรุงเทพเคยสู้งานหลายอาชีพค่ะ อย่างเช่น คนงานก่อสร้าง เด็กเสิร์ฟ จนมาวันหนึ่งค่ะ เจอเพื่อนเก่าที่เป็นนักดนตรี ก็เลยมีการชักชวนให้คุณธันวาเนี่ยมาร่วมวงทานตะวันด้วยกัน แม้วงจะแตกไปนะคะ แต่ว่าคุณธันวาเนี่ยก็ยังคงเดินตามความฝันของตัวเอง จนได้มาเป็นนักร้อง มีผลงานเพลงที่โด่งดังมากมาย อย่างเช่น เพลงไก่ตาฟาง กิ้งก่าได้ทอง อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง ทีนี้ค่ะไม่กี่วันต่อมานะคะในวันที่13กันยายนเนี่ยก็ได้มีการสูญเสียอีกคนนึงค่ะก็คือคุณทมยันตีนะคะหนึ่งในนักเขียนอมตะของไทยได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัย85ปีทมยันตีหรือว่าคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์ค่ะถือเป็นนักเขียนระดับตำนานที่มีนวนิยายโด่งดังมากมายอย่างเช่นคู่กรรมใบไม้ที่ปลิดปลิวโดยการจากไปของคุณทมยันตีครั้งนี้นะคะเหล่าคนบันเทิงเนี่ยต่างเข้าไปแสดงความไว้อาลัยค่ะอย่างเช่นคุณเบิร์ดธงชัยแล้วก็คุณกวางกมลชนกนะคะอดีตพระนางในเรื่องคู่กรรมที่ได้มีการโพสต์เสียใจขณะเดียวกันค่ะก็ขอบคุณคุณทมยันตีนะคะที่สร้างตัวละครโกโบริอังสุมารินให้มีอย่างทุกวันนี้นั่นเองค่ะต่อมาค่ะผู้ชมคะในวันที่15กันยายนนะคะก็ได้มีข่าวร้ายเกิดขึ้นอีกค่ะก็คือเสนาโคกคุณสมชายเปรมประภาพงศ์นะคะหนึ่งในอดีตพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือกที่โด่งดังในยุค 90 ก็ได้มีการจากไปด้วยโรคมะเร็งตับคุณเสนาโคกค่ะนับว่า เป็นหนึ่งในบุคลากรในวงการบันเทิงที่สร้างคุณูปการให้กับ วงรายการวาไรตี้ ทีวีไทยเป็นอย่างมากนะคะรวมทั้งยังสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะมากกว่า30ปีแม้ว่าเสนาโคกค่ะจะเสียชีวิตลงแล้วนะคะแต่ผลงานแล้วก็การสร้างรอยยิ้มของเขาเนี่ยยังคงอยู่รวมถึงเป็นที่จดจำของแฟนคลับตลอดไปค่ะต่อมานะคะก็คือคุณพรศักดิ์ส่องแสงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้เสียชีวิตลงในวันที่15ตุลาคมปิดตำนานเจ้าของฉายาไอหนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์ส่องแสงค่ะเกิดที่จังหวัดขอนแก่นที่บ้านเนี่ยมีฐานะยากจนแต่ว่ามีใจรักแล้วก็อยากที่จะเป็นศิลปินจึงได้มีการเข้าสู่วงการลูกทุ่งมีผลงานชุดแรกเนี่ยในปี 2524 ต่อเนื่องมาประมาณ40ชุดนะคะมีเพลงเป็นที่รู้จักหลายเพลงเลยอย่างเช่น เต้ยสาวจันกั้งโกบมีเมียเด็กซึ่งคุณพรศักดิ์ค่ะก็ยังเคยจัดคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ประชันกับคุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ด้วยนะคะนักร้องดังของเมืองไทยมีการประชันกันด้วยแล้วก็ยังนับว่าเป็นหมอลำคนแรกๆที่มีโอกาสได้โชว์งานเดินสายในต่างประเทศด้วยค่ะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ อีกอย่างค่ะไม่กี่วันต่อมาถัดจากคุณพรศักดิ์นะคะในวงการบันเทิงเนี่ยก็ได้มีการสูญเสียอีกครั้งโดยมะเร็งสมองก็คือได้มีการฆ่าชีวิตคุณอ๊อด คีรีบูนหรือว่าคุณรณชัยถมยาปริวัติอดีตนักร้องนำศิลปินนักร้องดังยุค 80 จากวงคีรีบูนในวัย 58 ปีคุณอ๊อด คีรีบูนค่ะนับว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในยุค 80 เป็นนักร้องนักดนตรีนักแสดงแล้วก็นักแต่งเพลงชาวไทยอดีตเนี่ยนักร้องนำแล้วก็หัวหน้าวงคีรีบูนแนวซิงคอมโบนะคะตั้งแต่ปี 2526 มีบทเพลงที่มีชื่อเสียงก็คือรอวันฉันรักเธอแล้วก็อีกหลายเพลงเลยค่ะด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะนะคะทำให้คุณอ๊อดเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็จดจำได้มาถึงจนทุกวันนี้ค่ะและในวันที่2ธันวานะคะได้มีข่าวร้ายเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะก็คือคุณอัมพรปานกระโทกนักแสดงดาวร้ายระดับตำนานของวงการบันเทิงนะคะได้มีการเสียชีวิตอย่างสงบในวัย67ปีนับว่าเป็นนักแสดงคนไทยที่ เชื่อว่าคนไทยทุกคนค่ะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่ามีผลงานมากกว่า200เรื่องและคุณอัมพรปานกระโทกค่ะยังได้มีการรับโอกาสที่ดีในการแสดงภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดเรื่องโคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลกอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในวงการบันเทิงค่ะยังได้มีการสูญเสียบุคลากรบุคคลที่สำคัญอีกหลายคนนะคะทั้งนักแสดงตลกอย่างชาลีเชิญยิ้มอัศวินรัตนประชาอดีตพระเอกดังแสงสุรีรุ่งโรจน์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังวีรศักดิ์สุนทรศรีหรือน้าแดงคาราวานนะคะรวมไปถึงนักแสดงหลายคนอย่างคุณไพลินจิตอัมพลนักแสดงและนางแบบชาวไทยเกชาเปลี่ยนวิถีนักแสดงอาวุโสกิ่งดาวดารณีอดีตนักแสดงแล้วก็อดีตคนรักของพระเอกตลอดกาลอย่างมิตรชัยบัญชาทีนี้ค่ะทางไทยนิวส์ออนไลน์นะคะก็ต้องขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของดาวทุกดวงแล้วก็ทุกรอยยิ้มทุกเสียงหัวเราะทุกผลงานจะจดจำอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไปค่ะยังไงก็ตามค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเหล่าคนบันเทิงในครั้งนี้ด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม